แม้ว่าพายุโซนร้อนสีดาเนี่ยจะสลายตัวไปแล้วนะครับแต่ว่าที่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง ชื่อว่าต้นสงวน ต้นสงวนต้นใหญ่มากเลยประมาณสัก 3-4 คนโอบปรากฏว่าเนี่ยถูกพายุลมแรงของพายุ วิภาเนี่ยไปพัดปั๊บนี่นะฮะปรากฏว่าเนี่ยต้นสงวนเนี่ยต้นใหญ่นะอายุมากกว่า100 ปีไปโค่นฮะโค่นและก็ทับโรงอาหารด้วยเอาดูนะครับภาพนี้ดูนะฮะหักไปแล้วคนนี่หนีเลยนี่วิ่งหนีไปทับโรงอาหารโอ้โหนี่นะฮะ นี่นะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนบ้านโพนทองตำบลโพนทองอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาจับภาพต้นสงวนนะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่4 คนโอบเนี่ยอายุกว่า100 ปีซึ่งอยู่ใกล้กับโรงอาหารของโรงเรียนเนี่ยถูกพายุวิภาตอนนั้นเนี่ยเหตุเกิดวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาก็6 โมงเย็นเศษๆนี่พัดปั๊บเนี่ยโค่นเลยหักเลยนี่หักนะฮะไปทับโรงอาหารของโรงเรียนจนพังเลยนี่นะครับทีนี้โชคดีที่บอกว่าเนี่ยตอนนั้นน่ะนักเรียนก็กลับบ้านหมดแล้วเหลือแต่นักการนะครับที่เฝ้าอยู่นะฮะแล้วก็เห็นภาพเนี่ยวิ่งออกมาจากตัวโรงอาหารเนี่ยได้ทันปลอดภัยว่าอย่างนั้นสอบถามนายธนพลจุนทองครับนักการคนที่ว่านี้บอกว่าขณะที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้ช่วงนั้นบอกว่าเนี่ยลมมันแรงมากผิดปกติ แล้วก็ได้ยินเสียงลั่นของกิ่งไม้ก็เลยหันไปมองเห็นต้นไม้เนี่ยเริ่มเอ็นและก็โค่นลงมาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากจุดนั้นแบบเฉียดฉิวเลยเอาฟังเสียงหน่อยนักการครับ
ผมก็ ไปเผาขยะเสร็จแล้วปิดห้องปิดอะไรเสร็จผมก็มานั่งพัก ก็เลย แบบเป็นเวลาว่างเลยนะครับ
ครับ
ตอนค่ำ ก็เลย นั่งไปหันหน้าไปทางต้นไม้พอดี เห็นพายุมาพอที่นี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็เลยต้องนั่งหลบก่อนนะครับ แต่เห็นดินมันงัดขึ้นมาผมก็เลยวิ่งเลยครับ ดีหันหน้าไปพอดีครับ
โชคดีนะครับ <laughs>
ครับ
แม่โชคดีนะฮะอยู่ที่อำเภอศรีดานะแต่ว่าพายุชื่อวิภาในตอนนั้นเหตุเกิดที่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมามันเป็นภาพที่ ตื่นเต้นและก็เลยเอามาสู่กันฟังนี่นะฮะทีนี้ก็โชคดีที่นักเรียนก็กลับไปหมดแล้วนะครับ